สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน กกต.มีมติ ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ ปมนำต่างด้าว มานับรวมจำนวนราษฎร สูตรคิดสส สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วันนี้มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในเรื่องของการนำจำนวนราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณจำนวนสสที่แต่ละจังหวัดพึงมีและแบ่งเขตเลือกตั้ง หลังหลายฝ่ายนั้นมีความไม่สบายใจและมีความเห็นที่แตกต่างทั้งจากประชาชนพรรคการเมืองนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของกกต.ทำให้การทำงานของกกต.นั้นเกิดความเคลือบแคลงควรจะมีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างไรโดยกกต.นั้นได้พิจารณาเรื่องนี้ ในการประชุมช่วงเช้าของวันนี้อีกครั้งต่อเนื่องจากการประชุมเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้โดยมีรายงานว่ากกต.มีมติส่งเรื่องดังกล่าวนั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ความคืบหน้าล่าสุด อดีตรองเลขากกต.ผิดวินัยร้ายแรง บัตรนิวซีแลนด์ไม่ถูกนับคะแนนเลือกตั้งปี หกสอง สิบสาม กุมภาพันธ์ นายนิวัฒชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.เปิดเผยเกี่ยวกับกรณีการกล่าวหานายณัฐ เล่าศรีสวกุล เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับพวกรวมสามราย ว่าการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกรณีละเว้น ไม่ดำเนินการรับมอบและติดตามถุงเม การทูตที่บรรจุซองใส่บัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นอกราชอาณาจักรจากสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ทั้งที่ทราบว่าถุงเมการทูตดังกล่าวนั้นมาถึงประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเหตุให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้บัตรเลือกตั้งจากสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเวลลิงตัน ไม่สามารถนำมานับเป็นคะแนนได้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ จากการไต่สวนข้อเท็จจริง รับฟังได้ว่านายณัฐซึ่งได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่ควบคุมติดตามตรวจสอบ กำกับดูแลจัดการประสานงานการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะทำงานคัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ห้าทับสอง วงเล็บนอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักรทราบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าการส่งถุงเมการทูตที่บรรจุบัตรเลือกตั้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตันกลับมาประเทศไทยเกิดปัญหาความล่าช้าและอาจไม่ทันกำหนดส่งบัตรเลือกตั้งดังกล่าวให้กับเขตเลือกตั้งภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งยังได้รายงานปัญหาดังกล่าวจากผู้ใต้บังคับบัญชาและหน่วยงานสนับสนุนการเลือกตั้งอีกหลายครั้งแต่นายณัฐไม่แก้ไขแนะนำสั่งการประชุมปรึกษาหารือหรือรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จนกระทั่ง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีถุงเมการทูตดังกล่าวถึงสนามบินสุวรรณภูมิและนายณัฐได้รับทราบแล้วแต่กลับไม่สั่งการหรือประสานงานเพื่อให้รับถุงเมการทูตดังกล่าว หรือรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาเป็นเหตุให้บัตรเลือกตั้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตันไม่สามารถนำมานับเป็นคะแนนได้ปปช.พิจารณาแล้วมีมติว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการแสดงออกถึงสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมและความอิสระรวมทั้งเป็นหน้าที่สำคัญของปวงชนชาวไทยที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้และต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่และให้ความสำคัญอย่างมาก การที่นายณัฐไม่ดำเนินการตามหน้าที่เพื่อให้เกิดการแก้ไขหรือบรรเทาความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาข้างต้น จึงมีมูลความผิดวินัยร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของสำนักงานและมติของคณะกรรมการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่สำนักงานอย่างร้ายแรง ขัดคำสั่งหรือหลีกเลี่ยงและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่โดยชอบ ด้วยกฎหมายระเบียบและแบบธรรมเนียมของสำนักงานอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่สำนักงานอย่างร้ายแรงตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยการบริหารงานบุคคล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ส่วนผู้ถูกกล่าวหาอีกสองคนซึ่งเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินงานการติดตามถุงเมการทูตดังกล่าวตามอำนาจหน้าที่แล้วข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอรับฟังได้ว่ามีเจตนาละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จึงให้ข้อกล่าวหาเป็นอันตกไป ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ถกเครียด ลุ้นส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ ปมแบ่งเขต รวมต่างด้าวศรีสุวรรณ ปืนไวจ่อยื่นผู้ตรวจการ สิบสาม กุมภาพันธ์มีรายงานข่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีการหารือถึงกรณีความเห็นต่างในการที่กกต.นั้นนำจำนวนราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณจำนวนสสที่แต่ละจังหวัดพึงมีและแบ่งเขตเลือกตั้งตามที่สำนักงานเสนอเรื่องว่าสังคมมีความไม่สบายใจและจะมีความเห็นที่แตกต่างทั้งจากประชาชนพรรคการเมืองนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของกกต.ทำให้การทำงานของกกต.เกิดความเคลือบแคลงใจว่า ควรจะมีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขเรื่องดังกล่าวอย่างไรโดยที่ประชุมกกต.ได้มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลาย ทั้งถ้าเดินหน้าต่อไปนั้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้างหรือถ้าจะมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยในขณะนี้จะทำได้หรือไม่เพราะกกต.นั้นอยากเห็นการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและผลการเลือกตั้งที่ออกมานั้นเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ซึ่งที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปโดยนัดที่จะหารือกันในประเด็นดังกล่าวนั้นต่อไปในการประชุมวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาตรา แปดสิบหก รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบมาตรา ยี่สิบหก พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและการแบ่งเขตเลือกตั้งให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่จะมีการเลือกตั้งดังนั้น หมายความรวมถึงจำนวนราษฎรผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้นหรือหมายความรวมถึงราษฎรที่เป็นคนต่างด้าวด้วยหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยจัดขุนพลถลกซักฟอกหนึ่งห้าสองปูดพรรคร่วมรัฐบาลจ้องไม่อยู่เป็นองค์ประชุมท้าบิ๊กตู่เจอสักครั้ง นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านกล่าวถึงความคืบหน้าในการอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสอง ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ว่าขณะนี้ได้เตรียมขุนพลไว้อภิปราย สิบแปด คนอาจจะมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงบ้างหากมีข้อมูลซ้ำซ้อนก็จะถอยออก ยืนยันว่า พร้อมเต็มที่เพราะได้มีการซักซ้อมมาแล้วและจะอภิปรายตามเวลาที่กำหนดทั้งนี้พรรคเพื่อไทยหวังว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐบาลทำอะไรไม่ดีบ้าง ปกป้องคนทำผิดอย่างไร เกิดความไม่ชอบมาพากลทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรแต่พี่น้องประชาชนจะอย่างไรก็อยู่ที่ผลการเลือกตั้ง เมื่อถามว่ากรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า หากองค์ประชุมไม่ครบหรือสภาล่ม ถือว่าจบการอภิปรายและสิ้นสุดญัตติทันทีนายสมคิดกล่าวว่านายวิษณุ พูดอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่ก็มีความใกล้เคียงบ้างเพราะสภาล่มญัตติไม่ได้ตกไปในวันนั้นทันที สมมติว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์องค์ประชุมไม่ครบแต่ญัตติก็ยังค้างสภาอยู่จากนั้น วันที่สิบหกกุมภาพันธ์มาประชุมใหม่ก็ใช้ญัตติเดิมเข้ามาอภิปรายต่อดังนั้น เมื่อสภาล่มเราก็ไม่ได้พูดเท่านั้นเอง แล้วสภาปิดสมัยประชุมญัตติก็ตกไปโดยปริยายรวมทั้งวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของสภาชุดนี้ด้วยเมื่อถามว่าเป็นเกมการเมืองของฝ่ายรัฐบาลหรือไม่เพื่อไม่ให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายนายสมคิดกล่าวว่า เท่าที่ได้ข่าวมามีบางพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่เข้าร่วมไปโดยประชุมไม่ว่าจะเป็นแผนจริงๆหรือไม่เพราะมันเป็นแค่ข่าว แต่มองว่ารัฐบาลนั้นไม่ควรทำแบบนั้นเด็ดขาดมันเป็นผลเสียแก่รัฐบาลเองทั้งนี้การอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสองไม่ได้มัดปากฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็ได้พูดฝ่ายค้านก็ได้พูด ต่างคนก็ต่างได้พูดได้ชี้แจงคนที่จะตัดสินก็คือพี่น้องประชาชนฉะนั้นรัฐบาล ทำองค์ประชุมไม่ครบ เราก็จนด้วยเกล้า มันก็ไม่ได้พูดก็เท่านั้นน่ะถามว่ารัฐบาลเป็นแบบนั้นรัฐบาลกลัวอะไรนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าตัวเองไม่กลัวบริสุทธิ์ยุติธรรมพร้อมสู้ทุกรูปแบบและพลเอกประยุทธ์จะเดินเข้าสภามาเจออีกสักครั้งก็ไม่เห็นจะเป็นไร